แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวการเปิดงานมหกรรมการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาพิเศษเรียนรวมจังหวัดแพร่ค่ะ โดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมพระลอ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแพร่ เป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาพิเศษเรียนรวมจังหวัดแพร่ โดยมีนายสุทินจันทรวรเชษฐ์ ศึกษาธิการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดงาน นางสาวนินรัตน์สุรี ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแพร่กล่าวรายงานการจัดงาน โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามร้อย คน ซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหาร ครูและนักเรียน ผู้เข้าร่วมเวทีเสวนาจำนวน สิบ ท่าน มีการจัดแสดงนิทรรศการ การจัดการศึกษาพิเศษเรียนรวมที่เป็นเลิศจำนวน สิบสอง สถานศึกษาค่ะ โดยนางสาวนินรัตน์บอกว่าวัตถุประสงค์ในการจัดงานคือการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรวมในระดับจังหวัดเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการประสานงานร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในการจัดทำแผนงานบูรณาการการจัดการศึกษาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในจังหวัดเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนเรียนรวมได้แสดงทักษะความสามารถสถานศึกษาได้เผยแพร่กิจกรรมต่างๆให้หน่วยงานเครือข่ายต่างๆได้รู้จักและกระตุ้นความต้องการการมีส่วนร่วมเห็นความสำคัญและมีเจตนคติที่ดีในการดูแลช่วยเหลือเด็กพิการเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในจังหวัดแพร่ค่ะ
งานเครือข่ายต่างๆ ได้รู้จักและกระตุ้นความต้องการ มีส่วนร่วม เห็นความสำคัญ และมีเจตคติที่ดีในการดูแล การดำเนินงานกิจกรรมในครั้งนี้ มีผู้ร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน ซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหาร ครู และนักเรียน ผู้ การจัดการศึกษา การจัดการแสดงนิทรรศการและการจัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงขอเรียนเชิญท่านประธานมหกรรมการขับเคลื่อน การจัดการศึกษาพิเศษเรียนรวมจังหวัดแพร่ ขอเรียนเชิญค่ะ
ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแพร่นะครับ แต่ตำแหน่งยังอยู่ที่ลำปาง แต่มาปฏิบัติหน้าที่ที่แพร่นะครับ ท่านพี่น้องข้าราชการครูทุกท่านครับ ครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาพิเศษ เรียนรวมจังหวัดแพร่ในวันนี้ครับ จากการกล่าวรายงานนะครับ จะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างเครือข่าย ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรวมในระดับจังหวัด และเปิดโอกาสให้นักเรียนเรียนรวมได้แสดงความสามารถในด้านต่างๆครับ สมรรถนะหนึ่งครับที่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้เรียนนะครับ หรือว่าบุคลากรทางการศึกษานะครับ ก็คือสมรรถนะของการพัฒนาตนเอง สิ่งหนึ่งก็คือ เอ่อเบื้องต้นสมรรถนะการพัฒนาตนเอง เบื้องต้นก็คือการพัฒนาตัวเองโดยการการเข้าไปฝึกอบรมนะครับ แต่ขั้นสูงขึ้นมาอีกก็คือการเอาองค์ความรู้ที่เราได้น่ะไปพัฒนางานนะครับ ที่สำคัญการพัฒนาตนเองขั้นสูงเขาเรียกว่า Advanced ขั้นสองประสบการณ์จากการที่ได้ปฏิบัติงานหรือจากการ เอ่อเรียนรู้นะครับคือขั้นสูงนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ท่านพี่น้องข้าราชการครูทุกท่านการหนึ่งที่ภาครัฐที่เขากำลังเข้ามาดำเนินการจัดการก็คือ การใช้สาม สามประเด็นหลักก็คือ ก็คือหนึ่งกระบวนการ การมีส่วนตามนี่การทำงานทุกอย่างต้องมีกระบวนการการมีส่วนร่วม นั่นก็คือการการใช้เอาเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้นะครับ เอ่อกระบวนการการเปลี่ยนแปลงของโลกซึ่งซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วดิจิทัล เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตทำให้ทุกคนนี่จะต้อง ต้องคือการเข้าเรียนรู้ประชุมระบบทางออนไลน์ การนำเอาเทคโนโลยี ในเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยเศษอีกอันหนึ่งก็คือการมีนวัตกรรม บริหารบริการมีใช้นะครับ ในยุคปัจจุบันนี้ภาครัฐแม้กระทั่งในในกรมก็ตามนะครับ เขาให้ใช้ end to end process ก็คือ สาม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดงานมหกรรมการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาพิเศษเรียนรวมจังหวัดแพร่ณบัดนี้ครับ
ที่ประจำครูนะครับท่านสุทิน จันทรวรเชษฐ์ศึกษาธิการจังหวัดแพร่นะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียน ครับขอบคุณท่านประธานครับแล้วก็
เนี่ยพอ ครับส่วนใหญ่ใช้
บนเวทีนะครับ ก็มีนักเรียนน่ารักน่ารักนะครับ การแสดงชุดแรกนะครับ จากโรงเรียน บ้านหนองม่วงไข่นะครับ ม่วงไข่วิทยาคารนะครับ ก็กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้ร่วมงานทุกท่าน ครับสำหรับการแสดงชุดต่อไปนะครับ สามารถเตรียมตัวได้เลยนะครับผม นะครับ เวทีเสวนาวิชาการนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับก็
ศึกษาแพร่เขตหนึ่งและเขตสองนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่นะคะและศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแพร่
ห่วงค่ะ เดี๋ยวเวทีของเราจะไม่อ้างว้างอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมีคนมานั่งอย่างคับคั่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็แต่ละท่าน
ตำแหน่งสารนิเทศชำนาญการพิเศษครับ
ค่ะ และวันนี้เราสองคนค่ะ ก็จะรับหน้าที่ในส่วนของการเป็น เลือกที่นั่งได้เลยค่ะ ชอบสอนบอยก็นั่งข้างสอนบอยนะคะ ที่แห่งนี้นะคะ
ครับผมสำหรับผู้เสวนาแล้วก็ผู้ฟังนะครับไม่ต้องเกรงนะครับคำถามยิ่งกว่า ผู้บริหารคุณครูได้ประทับใจในการจัดการศึกษาพิเศษเรียนรวมนั้นจะถูกบันทึกลงในใบงานของคุณครูเพื่อแลกกับเกียรติบัตรนะครับผม ฝากคุณครูช่วยทำใบงานแล้วก็จดบันทึกความประทับใจของท่านผู้บริหารในการศึกษาถ่ายทอดในวันนี้นิดนึงนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากๆนะครับ
หนึ่งใน เอส ดี จี นะคะ ที่จุดมุ่งเน้นหลักอยู่ที่พัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศไทยเช่นกันนะคะ
โอเคนะครับสำหรับแต่ละนิทรรศการนะครับ มีผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายเลยนะครับผม โดยเฉพาะคุณครูเชิญชวน
พักนิดหน่อย
ในเชิงบังคับนะครับผม
อ่าแล้วถ้าสนไม่มีเงินล่ะคะ
ครับสนก็สแกนจ่าย
ไม่เป็นไรค่ะกู้ได้ค่ะตอนนี้สหกรณ์มีโครงการใหม่ไงคะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่สหกรณ์
มีแก้หนี้ครูนะคะท่านเกศทิพย์มาดรเกศทิพย์จะมาเองเลยนะคะ ก็จะเริ่มที่ท่านผู้อำนวยการเชี่ยวชาญละกันนะคะวันนี้ค่ะที่จะให้
โรงเรียนวัดเมธังกราวาสนะครับ ก็น่าน่าจะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ ปีนี้เรามีนักเรียนอยู่ ถ้าท่านผู้ปกครองก็เป็นสองเท่าใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่แถมคุณตาคุณยายอีกนะครับ ก็จะเป็นสามเท่า เพราะฉะนั้นก็ พ่อแม่ว่ามีมีแม่เขตหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางให้ศึกษานิเทศนะครับ ได้ได้เข้ามาร่วม ร่วม